สวัสดีครับอยู่กับผม เจ เค แอล นะครับผมก็ในคลิปนี้เราจะมาเปิดตามล่ากาเติม เปิดกาชาตามล่า Cony เมดกันต่อนั่นเองนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเปิดกันทั้งหมด สี่ ไอ ดี นะครับ อาจจะเป็น ห้า ไอ ดี ก็ได้นะ ต้องรอดูกันก่อนนะครับ โอเค ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันจะออกให้ผมหรือเปล่า แต่ว่าเห็นไปดูรีวิวจากช่องลุงยุทธแล้วก็ช่องอื่นๆมาแล้ว ผมรู้สึกว่าตัวมันค่อนข้างที่จะ เปราะมากนะครับ แล้วก็แต่มันมีข้อดีตรงที่ แร่น้อยนะครับ แล้วก็ summon skill นะ ซึ่งก็ผมก็ยังไม่ได้ลองเล่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่า Ranger มันจะโหดประมาณไหน แต่ว่าได้ก่อนเป็นดีนะ ผมคิดว่านะครับ ไอ ดี นี้ผมก็ มีบอสมืดอยู่แล้ว ถ้าได้มาก็ ก็ได้มั้งครับ โอเค เปิดเลยดีกว่านะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมาหรือเปล่า อือหือ Cony กี่โมโนนะครับ เหมือนเกมมันเล่นตลกนะ ถ้าตัวต่อไปออก Cony นี่แสดงว่าเกมเล่นตลกกับผมแล้วนะครับ โอเค รอบที่สองครับ Let's go bro มาไหม โอ้โห เจมติดปีกนะ โอเค ยกเลิกสักหน่อยแล้วกันนะ ไอ ดี นี้ สามสิบใบนะครับ ตั๋วกาชาผมเอาไปเปิดเล่นเดือนแล้ว เดือนที่แล้วหมดแล้วนะครับ ก็เลย มีค่อนข้างที่จะน้อยนะทุก ไอ ดี เลยนะครับ โอเค อุ้ยแซลลี่สเลดนะครับ รอบสองรอบสุดท้ายครับ สามสิบใบจะมาไหมนะครับ อืม เจมนักเวท รอบสุดท้ายครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค ก็เลยแล้วกัน มาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไร ผมจะไปรอดู แสงมืดเก่านะ ถ้า แสงมืดเก่าไม่มีตัวที่ผมต้องการ ผมก็อาจจะเปิด Cony ต่อนะครับ โอ้ เรียบร้อยนะครับ โอเค ไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สองนะครับ ไอ ดี นี้ผมมีตั๋วกาชาไหม เดือนที่แล้วผมก็เปิดเซนคูไปด้วยนะ แต่ก็ไม่มานะครับ มียี่สิบเจ็ดนะ ขอแลกเพิ่มสามใบนะครับ อาจจะเป็นตั๋วนำโชคก็ได้นะครับ ผมเข้าเกมมาเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะเป็น เค เอส เอ็ม เก้าดาวนะครับ โอเค ปะ let's go ครับ สามสิบใบนะ มาเหอะ สัก ไอ ดี นะ ไอ ดี นี้ไม่มีกับม่วงด้วยนะครับ ปั้นเบาช้างยังไม่แม็กเลยนะ ไอ ดี นี้ โอเค let's go ครับ จะมาไหมนะ รอบแรกครับ อืม Cony นะ Cony สาวคีย์บอร์ดนะครับ รอบที่สอง โอ้ แซลลี่รถเข็น รอบที่สามครับ let's go โอ้ ถังโอ๊ก เอ็ดเวิร์ดนะครับ รอบที่สี่ ไปกันต่อครับ อืม Cony แชมเปญ เอ็น เอฟ ที ด้วยหรือเปล่านะครับ รอบที่ห้าครับ อือหมูนักข่าว รอบสุดท้าย ไอ ดี นี้ มาสักตัวเหอะสัก ไอ ดี ก็ได้ โอ้โหแซลลี่แมททีน เล่นได้นะครับตัวนี้เอาไปเล่นหอคอยได้นะสำหรับคนที่ไม่ผ่านด่านหนึ่งร้อยมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เอาไปลองเล่นกันได้นะครับ โอเค ไอ ดี นี้ก็เกลือเรียบร้อยนะครับ ก็ไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยละกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี นี้มีตั๋วกาชาไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า stage วิ่งก็ไม่ได้วิ่งด้วยนะ อาจจะไม่มีก็ได้นะครับ ตั๋วกาชา ถ้าไม่มีก็คงต้องเปิดแค่ห้าใบนะครับ หรือไม่ผมก็ต้องไปเสี่ยงวิ่งเอานะ โอเค มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ผมเปิดตามนั้นเลย มาครับ สิบห้าใบก็สิบห้าใบนะ ไอ ดี นี้ กบม่วงผมเพิ่งปั้นเจ้าตัวบ่าวช้างไปนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีหรือเปล่า แต่ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะครับ อือหือโมนอัศวินนะครับ รอบที่สองครับ อื้อแมวกวัก ผมว่าไม่ใช่แล้วนะ ผมเข้ามาเป็น เค เอส เอ็ม เก้าดาวสองรอบแล้วนะ ไม่มาเลยนะครับ โอเค ไปต่อกันที่ ไอ ดี ที่สี่เลยละกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สี่นะครับ ไอ ดี นี้เมื่อวานก็เปิดไปหนึ่งร้อยยี่สิบใบนะ ก็ไม่มาให้ผมนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเกลือไปไหน ถ้าผมจะเปิดแค่ต้นเดือนนี่แหละ แต่ถ้าแสงมืดเก่ามันไม่น่าสนใจนะ ผมก็อาจจะ อ่า อะไรอะ ถ้าแสงมืดเก่าไม่น่าสนใจ ผมจะอาจจะเปิดต่อก็ได้ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็รอลุ้นละกันนะครับ โอ้ขาดใบเดียวเอง อะยอมแลก ยอมแลกดีไหม บาวช้างจะแม็กไหม ไอดีนี้บาวช้างเท่าไหร่แล้ว เช็คแป๊บนะครับ บวกสิบเจ็ดหรอ โอเคแลกก็ได้ ไม่เป็นไร ค่อยหาก็ได้นะครับ เหรียญตาเกียว มีเวลาทั้งเดือนนะครับ วันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งนะ โอเค สามสิบใบครับ ไอ ดี นี้ let's go ครับ อืม บ่าวโตขึ้น รอบที่สอง ก็รวมๆแล้วถ้า ถ้า ถ้านับกับคลิปเมื่อวานนะ ไอ ดี ก็จะเปิดไปทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบใบเลยนะครับ ถ้าเกลือนะ อู้ บอสออกกำลังกาย อู้ หมูมังกรคลาม เอาจริงตัวนี้โมเดลค่อนข้างที่จะเท่นะ ผมค่อนข้างที่จะชอบนะครับ แต่ว่ามันไม่เก่งนะสิ แต่ว่าเอาไปเล่น stage วิ่งได้นะครับ ผมว่าไม่มาสัก ไอ ดี แล้วดูทรงแล้วนะครับ โอ้ เรียบร้อยครับ ไปกันต่อที่ ไอ ดี ที่ห้า ไอ ดี สุดท้ายเลยละกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่ห้านะครับ ไอ ดี สุดท้ายนะ ไอ ดี นี้ผมขอเช็ค stage วิ่งแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า มีตั๋ว โอเควิ่งไปละ ยี่สิบเจ็ดใบ ซื้อเพิ่ม สามใบแล้วกันนะครับ มา let's go จะขยับเข้ามาเป็น my zone นะครับ โอเค สามใบ ผมจะเจิมตู้เกียร์ก่อนละกันนะ ดาบราชาจระเข้นะครับ ก็ แปดสิบ รูบี้ก็ได้เสียวนะ เอาจริงๆนะครับ ถ้ามันจะออกมันก็ออกเองนะครับ แต่ถ้าไม่ออกก็ ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้สุ่ม ดีกว่าไม่ได้ลองนะครับ ถ้าเราไม่ลอง ก็ ก็ไม่อาจจะไม่ออก แต่ถ้าเราได้ลองแล้วไม่ออกก็ตามนั้นนะครับ เรียบร้อย โอเค สามสิบใบครับ ลุ้นกันดีกว่านะ ไอทีนี้ปั้นบาวช้างหน่อยนะครับ โอ้โห จุดประทัดอะไรกันตอนนี้นะครับ ไป let's go ครับ ยี่สิบใบสุดท้าย โอ้โห มูล มูลอะไรล่ะ ลีโอนาร์ดนักเวทนะครับ รอบ สามรอบสุดท้ายครับ เจมนักเวท ไอเจมแวมไพร์นะครับ โอ้โห มูล ไม่ใช่มูลสิ โอ้ เรียบร้อย เจมนักเวทมาจริงๆนะ ไม่มาให้ผมสักไอดีเลย โอเค ไอดีนี้มีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมด หกเก้า มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ๋อ แปดสาม นะครับ อืม ได้เพิ่มได้ไหม สักสอง ไม่ได้นะครับ โอเค ช่างมันละกันนะครับ แปดสาม ก็ แปดสาม ตามนั้นก็ แปดสิบ ใบนะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า Cony จะมาให้ผมหรือเปล่า เพราะว่า แต่ว่า ไอ ดี นี้เพิ่งปั้นเจ้าตัวบาวช้างแม็กไปในเดือน สาม หรือไม่ก็เดือนสี่ ต้นเดือนมั้งครับ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็ เอามาก่อน อุ้ย บาวยมทูตนะครับ บาวยมทูตจีนแดงนะ โมเดลแบบเหมือนกันเป๊ะนะครับ โอเค โอ้ บาวคนตัดไม้ดีบุกนะครับ ตัวกันบินนะ แต่ว่าถ้าจะใช้ตัวนี้ผมคิดว่าไม่ใช้จะดีกว่านะครับ ไปกันต่อครับ Cony มหาเศรษฐีต่อไป หกสิบ ใบสุดท้ายครับ มูลนักท่องเวหา โอ้ Cony แชมเปญ เลมจีนแดงนะครับ ถ้าได้มานี่ก็เฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับ ไอดีนี้ผมถ้าได้ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็เล่นทีมเดิมกันต่อนะครับ บาวนักโต้คลื่น รอบต่อไป เจมรถศึกนะครับ แปดรอบสุดท้ายครับ ไม่สิ เก้ารอบสุดท้ายนะ เก้าห้าสี่ห้าครับ อ่าปากปุ๊บกดเลย อือหัวแดงๆนะครับ ไซมอน นักบู นักต่อสู้ นักสู้นะครับ นักบูนั่นมันเจ็ดดาวใช่ไหมอ้าวโห สามสิบใบสุดท้ายนะครับ อืม เอาไงดีอะ กดผิดด้วย โอเค ช่างมัน ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็ตามนั้น ผม โอ้โห ร่างอัปเกรดนะครับ มันจะอะไรขนาดนั้นนะ หกรอบสุดท้ายครับ โห ซูเปอร์เรียวนามาทำไมเนี่ย โอ้โห Cony แชมเปญอีกละ รัวๆเลยแล้วกัน ไม่สนละ ป๊าบ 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 โอ้โห เลแรปเตอร์ เออ กดผิด ไรธาตุจบพอครับ โอ้ กดผิด เสียรูบี้ฟรีเลย โอเค เกลือครับ ไอ ดี นี้ ไปต่อกันที่ ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่เจ็ดนะครับ ต่อจาก ไอ ดี เมื่อกี้นะ ไอ ดี นี้ผมมีตั๋วกาชาไหม ถ้าไม่มีเดี๋ยวตัดกลับมานะครับ ผมขอตัวไปวิ่งก่อนนะ มีไหมตั๋วกาชา ยี่สิบสี่ใบ โอเค แลกได้ ยี่สิบห้าใบก็ยี่สิบห้าใบครับ ตามนั้นผมได้หมด ได้หมดนะครับ ยี่สิบห้าใบ เดี๋ยวตั๋วสเตปปิ้งผมจะไปเปิดสายมืดเก่าละ เกลือก็เกลือ ติ๋มก็ติ๋ม จะทิ่มใครได้นะครับ โอเค รอบแรกครับ ห้ารอบนะ ไอ ดี นี้ ตั๋วกาชาน้อยไม่น่าเปิดเดือนที่แล้วเยอะเลย โอ้โห ผีจีน ผีมาแล้วนะครับ ผีจีนมาแล้ว สี่รอบสุดท้าย ไม่เอาสี่รอบสุดท้าย รอบที่สองครับ ถ้าเราพูดสี่รอบสุดท้ายเราอาจจะเกลือนะ ป่ะ เดินแคมป์ไม่ดีกว่านะครับ เมอร์รี่ มาทำไมเยอะแยะ ไอ้นกเป็ดน้ำ หรือว่าเราจะต้องมีสูตรกันสักหน่อย มีรูป Cony ไหม โอเค ไอดีนี้ถ้าได้ Cony มานี่ แจ่มเลยนะ คู่เลมเลยนะครับ อืม บาวมาร์ทเมลโล่ โอ้ ราชาอลิส อือ มูนโรบินฮูด เกลือนะครับ ขอตั้งเป็นแอลลี่เหมือนเดิมนะ ผมชอบโปรไฟล์นะครับ เท่ดี เฟี้ยวนะครับ โอเค มาต่อกันที่ ไอ ดี ที่สามของคลิปนี้นะครับ ก็เป็น ไอ ดี ที่แปดของผมนั่นเองนะ ก็มาลุ้นกันนะครับว่า ไอ ดี นี้ผมจะเปิดได้หรือเปล่านะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้มีไกลทองนะ ก็ดาบราชาจระเข้ก็มาให้กันหน่อยได้ไหมนะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าขาดสิบรูบี้ อ่า เอาไงดีอะ โอเคช่างมันก่อนละกันนะ เราไปสุ่มหา Cony กันก่อนดีกว่านะครับ ผมก็ไปวิ่งมานะ ก็ช่วงเวลานี้ก็เวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วมั้งครับ มีอยู่ยี่สิบสอง ซื้อเพิ่มสามครับ โอเค let's go ครับ ซื้อเพิ่มสาม หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ไปกันเลย ยี่สิบห้าใบครับ ไอ ดี นี้มาดูกันนะครับว่าจะมาให้ผมหรือเปล่านะครับ อืม Cony คีย์บอร์ด มันติดตลกอะไรผมไม่เข้าใจนะ แบบเวลาเปิดทีไรนี่ตัวนี้มาก่อนไม่งั้นก็ Cony แชมเปญอะสองตัวนะครับ ก็เลิกตลกแล้วเอามาให้ได้แล้ว เมื่อกี้ก็ผมก็ไปเติมพลังมันระหว่างปล่อยวิ่งนะครับ ผมก็ไปกินข้าวมาเองนั่นเองนะครับ โอเค ไปสุ่มกันต่อครับ โอ้โหบาวร็อกนะครับ บาวร็อก บาวร็อกมาแล้วอย่างนี้ Cony ต้องมาต่อ ไปกันต่อ เออ Cony จริงๆด้วย แต่ว่าเป็น Cony ฟองสบู่นะครับ โอเค รอบสุดท้ายไอทีนี้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แสงมืดเก่า โอเค ไปเรื่องแสงมืดเก่าดีกว่านะครับสำหรับตัวผมนะ โอเค ไปกันต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ ไอ ดี สุดท้ายแล้วกันนะครับ ไอ ดี นี้ ก็ ไอ ดี ที่เก้าของผมนะครับ ก็มีตั๋วกาชาอยู่ทั้งหมดกี่ใบเอ่ย สิบหกใบ น้อยมากนะครับ เอ่อ ขอหาเพิ่มเติมก่อนนะ ตามซอกตามหลืบนะครับ อาจจะมีอยู่ โอเค เรียบร้อย ได้เพิ่มมาหก ยี่สิบสอง ซื้อเพิ่มสามได้ไหม โอเค <coughs> ขออภัยครับ หนึ่ง สอง สาม ไม่สะอาดคอเท่าไหร่นะ ขอกินน้ำแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคมา กินน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไอดีนี้นะครับ ก็ยี่สิบห้าใบนะ มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ก็ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ก็ตามคำพูดเดิมนะครับ ก็ผมจะเปิดแค่ต้นเดือนแค่นั้นแหละ แล้วก็ไปดูแสงมืดเก่านะครับ ท้ายเดือนนะ เอ้อ ไม่ใช่ท้ายเดือนสิ กลางเดือนนะครับว่ามีตัวโหดมาหรือเปล่า ถ้าไม่มีตัวโหดผมก็อาจจะข้ามเดือนนี้แล้วนะครับ หรือไม่ก็ต้องรอเกมบัฟนะ โอเคเรียบร้อยครับ เกลือด้วยนะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ